สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่มีการอัปเดต เกี่ยวกับพวกการปรับ skill ใหม่นะครับ ปรับมอนบางตัวให้แบบโจมตีได้หลายฮิตขึ้น เพื่อให้เอามาลงดัน Necro กันได้ง่ายขึ้นนะครับรวมไปถึง รวมไปถึงการปรับ เอ ไอ นะครับ หรือบอท ของตัวละครแต่ละตัวอย่างเช่นพวก werewolf อะไรอย่างเงี้ยครับผม werewolf แสงของผมลูกรักที่มีก็จะทำให้มัน เอ ไอ มันฉลาดขึ้นนะครับ มัน heal บ่อยขึ้น เหมือน heal เพื่อเอา buff speed ที่แถมมานั่นเองครับ ด้วยเหตุนี้มันก็เลยทำให้ผม ได้รับผลพลอยได้ในการลงดัน Necropolis ไปด้วยนะครับ ทำให้ผมสามารถ auto บี สิบ ได้แบบชิลๆแล้วคราวนี้ หายห่วงเลย นะครับ นี่ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์ทีมของผมแล้วกัน นี่เลยฮะ ทีมเดิมที่เคยแชร์เอาไว้แต่ว่าเปลี่ยนเอาอินุไฟออกหลังจากพบว่า มันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ มีพลาดบ้างแบบ ลงสิบครั้งพลาดสัก สามสี่ ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับขี้เกียจลง แต่คราวนี้พอปรับ เอ ไอ ให้กับวูฟแสงนะครับ มันก็เลยลงได้ชิวๆเลย เพราะว่าดันนี้ใช้ buff speed ช่วยนี่แจ่มเลยครับ แล้วก็วูฟแสงก็มีทั้งห้าม heal มีทั้งหลายฮิตนะครับไอ้ท่าสามมันตีทีสี่ฮิต ก็เหมาะกับดันนี้มากครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน สำหรับทีมนี้นี่ก็ลงเป็นครั้งที่ประมาณที่สิบกว่านะครับ ยังไม่พลาดเลย คีย์หลักๆของดันนี้นะครับ คือการ ใช้มอนที่มี skill โจมตีหลายๆฮิตนะครับ ก็ของผมอย่างที่เห็นก็จะมีเก้าหางไฟนะครับ skill แรกสาม hit skill สี่ ห้า hit เอ้ย skill สาม ห้า hit หรือสี่ฮิตเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ แล้วก็มีฮาปูไฟนะครับ skill แรกสอง hit skill สอง สาม hit แล้วก็มี heal มี buff ดาบ ที่เหลือก็มีตัว damage อะไรอย่างเงี้ยครับ การจัดวาง speed นี่สำคัญมากๆเลย อย่างที่บอกคือต้องเอาตัวที่โจมตีหลายๆฮิต ให้มันโจมตีก่อนนะครับ เพื่อสลายเกราะของบอสลิชคิงนั่นเอง เนี่ยครับวูฟเราจะฮิลบ่อยขึ้นนะฮะ หลังจากที่ตอนแรกมันต้องรอเลือดเพื่อนลดเกินครึ่งอะไรเงี้ยมันถึงจะฮิล ทีมนี้เท่าที่ผมลอง work มากเลยนะครับ ใครมีแนวๆนี้ก็ลองปั้นดูแล้วกัน อาจจะมีพวกสี่ดาวที่หายากก็เป็นพวก เก้าหางแส้ไฟนะครับ ส่วนวูฟแสงก็หายากเช่นกัน แต่ถ้ามี ก็ลองดูครับ หรือไม่ก็ลองปรับ ปรับเปลี่ยนดูนะครับ ตอนนี้เห็นบอกแฟรี่ไฟก็มาแรง เนื่องจากมี skill โจมตีหลายฮิตเพิ่มเข้ามานะครับ skill แรกสาม skill สองก็สี่ hit skill สองก็สองสามฮิตได้มั้งถ้าจำไม่ผิด อ่านี่ครับถึงห้องบอสแล้ว ก็ส่งตัวเปิดเกาะ ไปก่อนนะฮะ เนี่ยครับ พอเรามี buff speed จากวูฟและแส้ไฟแล้วก็ตี slow บอส ทำให้เรามีโอกาสได้ตีบ่อยขึ้นนะครับโดยที่บอสยังไม่ต้องขยับ อ่าแส้ไฟไปแล้ว โอ้ยวูฟเราดู กลับมาแล้ว หายห่วงเลยนะครับทีมนี้ มีฮิลสามตัว เนี่ยครับ ผ่านแล้ว ชิลขึ้นมากจริงๆครับ หลังจากที่ตอนแรกแสนสาหัสมากกับดันนี้นะครับ นี่ ก็เป็นทีม ลง Necro บี สิบ ของผมนะครับ ใครที่มีประมาณนี้ก็ลอง ปั้นดูแล้วกัน ส่วนเรื่อง rune นะครับผม ก็จริงๆเคยเปิดให้ดูในคลิปเก่าแล้ว แต่นี้ก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็จะมี เรียงลำดับจากการออกตัวแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเรื่องการจัด speed ก็สำคัญ เริ่มจากอินุแสงครับ จริงๆ ไอตัวนี้ไม่จำเป็นต้องออกก่อนก็ได้ ควรจะไปออกหลังๆด้วย แต่ว่าผมขี้เกียจปรับนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้ทีมการบุก ทีมรับผมพังหมด ก็เลยช่างมัน พอใช้ได้อยู่ อินุแสงนะครับ ใส่ Violent Counter นะครับ stat ก็เหมือนเดิมครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน rune ประมาณนี้ Def หนึ่ง เอช พี สอง นะครับ เน้นออฟลอง speed เยอะๆ ตัวที่สองครับผม เก้าหางไฟ อันนี้ยังห้าดาวเหมือนเดิมครับ ขี้เกียจอัพ เพราะว่ามันใช้ได้แล้ว rune นะครับ ก็ Violent Counter เช่นกัน หวังผลการ counter นะครับ ส่วนออฟ ออฟลองนี้ผมก็ ออฟหลักอะไรเงี้ยก็ใส่ไปแบบ <laughs> งั้นๆนะครับ ตาม rune ที่มี ก็พยายามเอาเลือดให้มันเยอะหน่อยละกัน ประมาณ หมื่นห้าพัน จะได้ชิวๆหน่อยนะครับ ตัวที่สามนะครับ ก็ฮาปูไฟครับ ห้าดาวเช่นกัน สามหกก็ได้แล้วแต่นะครับ ออฟก็เป็น Violent Counter เหมือนกันนะครับ อันนี้รูนก็แค่ ห้า ดาว บวก สิบสอง เท่านั้นนะครับ ก็ใช้ได้แล้ว ออฟประมาณนี้นะฮะ อันนี้ลำดับที่สี่ก็ ผมไม่แน่จำไม่ได้ ต้องดูอยู่ไหนวะ แซ่ไฟหรือวูฟวะ เนี่ยครับ ไม่ตัวนี้ก็วูฟอะครับ ก็เป็นแส้ไฟนะครับ รูนเหมือนเดิม Violent ไอ้ Violent Energy นะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage ครับ เอาไว้ออกหลังๆ แล้วก็วูฟแสงครับผม นี่ วูฟแสงใส่ Extra Turn นะครับ เอช พี ล้วน เนี่ยครับ ก็คือทีมลง Necropolis บี สิบ นะครับผม ที่แบบลงได้ชัวร์มากขึ้น ใครที่มี อย่าลืมครับ <laughs> ลองปั้นดูจะได้ผ่านชิวๆ หารูนพวกวิว หารูนเลสได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับ ขอจบการรีวิวทีม Necro บี สิบ ไว้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้เช่นเคย สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ